กองกำลังพิเศษทั่วโลกขึ้นชื่อในเรื่องความสามารถที่เหนือกว่า ความแข็งแกร่งทางร่างกายและการฝึกที่โหดเหี้ยม แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาน่ากลัวที่สุดคือความสามารถในการใช้ยุทธวิธีแบบกองโจรเพื่อตอบโต้ศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพ ยุทธวิธีเหล่านี้ไม่ได้มุ่งหวังให้ชนะด้วยกำลังที่มากกว่า แต่ใช้ความฉลาดความรวดเร็วและการจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวเพื่อสร้างความเสียหายสูงสุดในเวลาสั้นที่สุด การรบแบบกองโจรเน้นการเคลื่อนไหวที่คล่องตัว การโจมตีแล้วถอยการใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ และทำให้ศัตรูสับสนกองกำลังพิเศษมักทำงานเป็นหน่วยเล็กๆ ที่มีเพียงไม่กี่คนแต่ได้รับการฝึกให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เช่นการซุ่มโจมตีในพื้นที่ป่าภูเขาหรือแม้กระทั่งในเขตเมืองพวกเขาเลือกเวลาและสถานที่โจมตีอย่างระมัดระวัง เพื่อให้มีโอกาสรอดและสร้างผลกระทบสูงสุด ตัวอย่างเช่น หากศัตรูมีจำนวนมากและติดอาวุธหนัก กองกำลังพิเศษจะไม่เผชิญหน้าตรงๆ แต่จะใช้การโจมตีแบบสายฟ้าแลบยิงใส่ขบวนเสบียงหรือยานพาหนะสนับสนุน แล้วถอยออกไปอย่างรวดเร็วสิ่งนี้ทำให้ศัตรูขาดเสบียงขาดกำลังใจ และต้องใช้เวลาฟื้นตัวนานกองโจรยังมักวางกับดักระเบิดแสวงเครื่องตามเส้นทางที่ศัตรูใช้บ่อยทำให้ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนกำลังได้อย่างมั่นใจ ยุทธวิธีที่สำคัญอีกอย่างคือการลวงศัตรูให้ตกหลุมพราง กองกำลังพิเศษอาจใช้หน่วยเล็กๆเป็นเหยื่อล่อเพื่อให้ศัตรูไล่ตามจากนั้นหน่วยหลักที่ซ่อนตัวอยู่จะทำการโจมตีจากด้านข้างหรือด้านหลัง กลยุทธ์แบบนี้สร้างความปั่นป่วนและทำให้ขวัญกำลังใจของศัตรูลดลงอย่างมาก การรบแบบกองโจรยังพึ่งพาการข่าวอย่างมหาศาล กองกำลังพิเศษต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับศัตรูเส้นทางการเคลื่อนที่จุดอ่อนในแนวป้องกันและแม้แต่พฤติกรรมของผู้บังคับบัญชา ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้พวกเขาวางแผนการโจมตีที่แม่นยำ ทำให้ศัตรูไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะถูกโจมตีเมื่อไหร่ ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีกลายเป็นเครื่องมือสำคัญขององค์การรบแบบกองโจร กองกำลังพิเศษใช้โดรนเพื่อสอดแนม ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อตรวจสอบเส้นทาง และใช้ระบบสื่อสารที่เข้ารหัสเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูดักฟัง พวกเขายังอาจใช้สงครามไซเบอร์เพื่อก่อกวนระบบสื่อสารหรือระบบควบคุมของศัตรู ทำให้เกิดความสับสนก่อนที่จะเริ่มการโจมตีทางกายภาพ สิ่งที่ทำให้กองกำลังพิเศษน่ากลัวคือความสามารถในการเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ พวกเขาฝึกการลอบเร้นการพรางตัวและการเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย สามารถอยู่ในพื้นที่ของศัตรูได้เป็นสัปดาห์โดยไม่ถูกตรวจพบ และพร้อมจะโจมตีในเวลาที่ศัตรูไม่คาดคิด เมื่อมีการปฏิบัติการกองกำลังพิเศษจะทำงานอย่างเป็นระบบ มีการประสานงานที่แม่นยำบางครั้งพวกเขาจะโจมตีพร้อมกันหอลายจุดเพื่อทำให้ศัตรูสับสน และเมื่อปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้น พวกเขาจะถอนกำลังอย่างรวดเร็วเพื่อลดความเสี่ยงที่จะถูกตอบโต้ ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยตัวอย่างขององค์การรบแบบกองโจรที่ประสบความสำเร็จ เช่นในสงครามเวียดนามเวียดกงใช้ยุทธวิธีกองโจรเพื่อต่อสู้กับกองทัพสหรัฐ แม้จะมีกำลังพลและเทคโนโลยีด้อยกว่า แต่ก็สร้างความเสียหายอย่างมาก และทำให้สงครามยืดเยื้อ หรือในตะวันออกกลางที่กองกำลังพิเศษของหลายประเทศใช้ยุทธวิธีกองโจรในการไล่ล่ากลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่ทะเลทราย การรบแบบกองโจรไม่ได้เน้นเพียงชัยชนะทางทหาร แต่ยังสร้างผลกระทบทางจิตวิทยา ทำให้ศัตรูอยู่ในภาวะตื่นตระหนก ไม่รู้ว่าจะถูกโจมตีเมื่อไหร่ ซึ่งบั่นทอนขวัญกำลังใจอย่างรุนแรง สำหรับกองกำลังพิเศษยุทธวิธีกองโจรไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการทำสงครามยุคใหม่ ที่ต้องเผชิญกับศัตรูที่มีเทคโนโลยีสูงและกำลังพลมากกว่า พวกเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ความรวดเร็วและการโจมตีที่แม่นยำเพื่อสร้างความได้เปรียบ และทุกภารกิจล้วนคำนวณมาอย่างรอบคอบ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์สูงสุดด้วยความสูญเสียน้อยที่สุด สุดท้ายแล้วการใช้ยุทธวิธีกองโจรโดยกองกำลังพิเศษ คือการผสมผสานระหว่างศาสตร์และศิลป์ ศาสตร์คือความรู้ทางการทหารและการวางแผนที่ซับซ้อน ศิลป์คือการปรับตัวตามสถานการณ์จริง การรู้ว่าเมื่อใดควรโจมตีเมื่อใดควรถอย และทำอย่างไรให้ศัตรูสับสนจนไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ